สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ไปห้าว อยู่กับแม่เหรอ ไปเดินทาง กลับบ้านเถิดนะโอ้บ่ได้กลับ <laughs> ไปบิ๊กซีบ้านมาบ่ได้เดี๋ยว <laughs> แม่เอากุญแจมาว่าให้ล็อกบ้าน เมื่อคืนเราเขาเลยเหี่ยวใส่เกือบอยู่ <laughs> เร่งมาถึงแล้ว <laughs> ไปค่ะพี่น้องเตรียมพร้อมแล้วจะออกเดินทางแล้วค่ะ ไปหอดพุ่นกันดิประมาณ5 โมงไม่เกิน5 โมง ไม่ใช่หอบ ไม่ใช่หอบไม่ใช่หอบ เอ๊ะรอฉันด้วยรอฉันด้วยรอฉันด้วย
รีบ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  ยังก่อนน้องยาน
เอื้อยเอื้อยน้องยานลิบ
รีบหนีบหนีบยัง
หนีบ
ขา
บ่บอก หนีบอีปึ๊บ เออ อีมินาสกาเลนะ
มันหนักเอาไปได้อยู่บ่
ยัง
อันมานั่งมานอน เอ้ยติมหอบไปเลย
คนหน่อยคนหน่อยถือมาอยู่แล้ว
บุญหอบ นั่นเห็นปะ นั่นนั่น
มาไม่ถือหน่อย
เฮ้ยเก่งเก่ง เฮ้ยเก่งแต่ว่า
เราไม่ยอมแล้ว
เออก็เก่งแต่ว่าเออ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 
จะเป็นที่พึ่งแห่งต้น
วันนี้เจอกันที่บิ๊กซีบ้านม้าสุขาภิบาล3นะคะพี่น้อง เขาถือซอยแต่ที่แรกเลยกันแล้ว เออ ไม่ใช่เก่งตัวนั้นเปลี่ยนชื่อแล้วไม่เยอะ ไม่ใช่เก่งกับไม่ใช่หอบเรียกเอาเสียวได้ โอ้ยรถจอดอยู่เมื่อคืนน่ะจิฝุ่นเต็ม ขาวคอนลอน ดิเออ ของคนเที่ยวไปเที่ยวมาทางนั้นเนาะมึงคุณ เป็นเขางงอกเลยเหรอ ไม่ทั่วกรุงเทพเพื่อไปทั่วบ้านนอกเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยหอบเพื่อเข้าไปน้อง
ได้บ่
ข้างหลังได้ข้างหลังกับอาญะ
ด้านหลัง
รถไอ้เลี้ยวกับอาญะเกิดเลย แม่แม่ยังมาค่าไปเซ็ตรถอยู่หัน4 โมงแล้ว ปวดมึง จน4 โมงพอแห้งที่มาค่าเซ็ตรถ โอ้ยเนาะแห้งฝ้าว ไงใส่ดังเจ้าของ ก็ใส่สุดอันอิซูบิชิอีปีแต่ ชุดนี้เท่าไหร่
20 บาท
<laughs> เฮ้ยเนาะ
20 บาทก็สวยได้
ชุดละ20 บาทพี่น้อง ที่เขาไปเลือกกันมาปะที่อยู่ตลาดน้องหงกันปะ
20 บาท50 บาท
บ่เกิน20หรอก
บ่เคยนุ่งจักเทื่อนี่ครั้งแรกที่นุ่ง
วันนี้เจอกันบิ๊กซีบ้านม้าสุขาภิบาล3นะคะพี่น้องเขตบางกะปิ มาให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ
คนหน่อย คนหน่อยต้นหลิว
เออคนหน่อยต้นหลิวก็ผู้หน่อยเลยนะ
คนหน่อยก็แม่อีก คนหน่อยต้นหลิว
เมื่ออื่นก็อยู่รังสิต เพราะว่าสิพาไปทางมอเตอร์ไซค์เข้าไปไปรถไง22 กิโลโอ้มันมีช่วงรถติดอยู่ ในกรุงเทพเนาะแต่ช่วงรถติดเป็นธรรมดาวะ ไปทำ
ของมันก็หลายคือกันแต่ว่ามันก็เป็นระเบียบกว่าเฮาอยู่
ไอ้แพงมันจัดเป็นระเบียบ
อันนี้สามคนกับบ่ทอผู้หนึงมันจัดของอยู่
ไอ้แพงมันเป็นคนเรียบร้อยตัว
มันเป็นคนสะอาด
แม่น
ข่อยก็สะอาด
แล้วก็เป็นคน
แต่ว่าชอบสกปรก
อาบน้ำคัด ผิวคัดนั่นห่วยอะไรที่จะแปะชั่วโมงเลยตัวเดียวอะ
ไป
ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3
ออกไปแล้วจ้ะ
57 นาที ไปถึงนู่นก็ประมาณ
5 โมงไหม
ไม่เกิน5 โมง
แล้วก็เริ่มแต่งหน้าเลย
ใช่ หิวไหมแม่
บ่ ห่อเขาไปอยู่ อันอุ่นเอาต้มใส่หม้อขึ้น
อืม
แล้วก็ข้าวเจ้าที่ซื้อ
อืม
โอ้ปีปี บ่ได้ซื้อทอดไก่อยู่นี่เนาะ เปล่า
แต่คันออกช่วงนี้นี่รถสิบ่ค่อยติดปานใด
แม่นบ่
แม่นแต่ว่ามันจะไปติดพูนแถวๆแปะแปะงาน เพราะว่าส่วนมากที่นี่คนเลิกงาน5 โมงจังสิแม่ <coughs> ถ้าไปฮอดพุ่นแปะ5 โมงคนก็เลิกแล้ว บางออฟฟิศเลิก4 โมง4 โมงครึ่ง พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือผู้ใดบ่สะดวกมากอ่ะ
แม่นค่ะ
ซื้อกลุ่มปิดใช่ไหมกลุ่มปิด 1 วัน88
ใช่
บาท 3 วันเท่าไหร่255 บาท หมอเก่าวันน่าจะบ่มีเลยละมั้งเพราะว่ามันบ่ฮอดเก้ามื้อแล้ว ชุบชุบซื้อ นี่เห็นไหมถ้าเราออกบ้านก่อน4 โมงรถมันจะไม่ติดตรงบ้านเราเนี่ย ขันหลัง4 โมงครึ่งไปเราติดแอดแปดจ้ามังนี่ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักบริหารเวลาให้ถูก เราไม่เล่นกรุงเทพที่ไสก็แล้วแต่แม่นตลาดกินซ่าหรือว่าเมื่อคืนเราไปสมุทรสาคร ไปหรือว่าไปตลาดรวยทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องออกบ้านก่อน4 โมงเย็นสักบ่าย 3:45ประมาณนี้
อ๋อ เออเออ
มันก็สิไปฮอดพุ่นบ่เกิน5 โมงแลงเออแม่ก็จะได้มีเวลาแต่งตัว2 ชั่วโมงเนี่ยนะ คันออกสายก็นั้นปุ๊บไม่ทัน แต่งตัวไม่ทันไม่แต่งทันก็สิแต่งแบบฟ้าวๆบ่สวย คิ้วก็อาจจะเขียนบ่เท่อกันอหย่างนี้สินะ
เออ
เออนั่นแหละ
ลวกๆมันบ่
แม่น ลวก เมื่อคืนว่าเป็นต้นเหลียวสิว่ามานอนนำบ่ได้แทนพากันไปซักผ้า
อ๋อ
ซักผ้าจนฮอด6 โมง6 โมงกว่าพุ่นจังมา
ซัก ซักรุ่นแห้งเลยแม่นบ่
แม่นแม่น
อ๋อ ว่าอยู่
มันเป็นคนขี้เกรงใจ บอกเขาบอกมาซักพี่ เกรงใจบ่ได้เกรงใจอิหยังมาโลดดอก เคียงซักผ้าอยู่นี่ก็มี นอนบ่ได้ก็นอนบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาสเตย์มาซักเดะเนาะ
บ่ สเตย์บ่ได้เอามา
สเตย์ สเตย์อยู่ล่าง
มื้ออื่นยังเอามา นอนขนาดนอน7-8
สั่ง
ชั่วโมงก็ยังบ่อิ่มมันเป็นเพลียๆแม่นนี่ล่ะคันออกงานสิเป็นประมาณนี้ล่ะ แม่นนอนหลายปานใดก็บ่อิ่มจักว่าเป็นอิหยัง คันว่าเมื่อยข้อยก็คือบ่ได้ขึ้นไปฟ้อนไปรำนำหมู่ข้อย ก็เพลียคือเมื่อย
เมื่อยสะสม
ก่อนหน้านั้นนอนวันละ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะวันนี้ที่บางกะปิบ่
แม่นบิ๊กซีบ้านหมา
บิ๊กซีบ้านมาร์คบ้านมาร์ค
บ้านหมาหมา
บ้านหมา
เนี่ย
บิ๊กซีบ้านม้าบางกะปิค่ะ
อ่า
อย่าลืมมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ